อย่างเช่นเพลงทิ้งมันซะ เพลงนี้ที่ได้โก้มิสเตอร์แซกแมนมาช่วยเป่าแซกโซโฟนให้ ซึ่งเป็นเพลงแรกจากละครที่มีจังหวะท่วงทำนองสนุกๆ ขับร้องโดยสุรุตปรีดารัตน์ Voice Trainer ให้กับนักแสดงในละครเรื่องนี้ และยังรับบทเป็นสินธรอีกหนึ่งตัวละครสำคัญของ Reya The Musical
คือเนื่องจากเพลงนี้นะครับเป็นจังหวะช้าๆนะครับแล้วก็เป็นบทที่กำลัง เถียงกันทุ่มเถียงกันระหว่างสินธรกับเด่นจันทร์นะครับแล้วมันก็ การที่เป็นทำให้มันออกมาเป็นละตินนะครับแล้วก็มีแซกโซโฟนมันดูเหมือน แง่งอนกันเร่าร้อนกันทางอารมณ์อะไรประเภทนี้นะครับมันทำให้ละครเป็นแนวของดนตรีไปในทางนั้นซึ่งเมื่อกี้ได้ฟังตอนที่ซ้อมแล้วนี่พี่โก้ก็เป่าได้เข้ากันกับ orchestration ที่คุณทฤษฎีทำได้ดีมากสนุกมากๆเลยครับเรื่องนี้ครับ
ทางด้านของผู้ประพันธ์บทละครและคำร้องภาษาไทย ถ่ายเท้าสุจริตกุลก็บอกว่าได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจากศิลปินรุ่นใหม่ที่มาช่วยงานให้เพลงจาก Reya The Musical สมบูรณ์แบบ ที่สำคัญการมาร่วมงานกันครั้งนี้ของโก้เสกพลอุ่นสำราญก็เป็นการมาช่วยด้วยหัวใจจริงๆ
คือดิฉันก็ตั้งใจมากๆและอีกอย่างหนึ่งก็ต้องดิฉันขอบคุณมากๆเลยนะทุกๆคนที่มาร่วมมือเนี่ย หลายๆคนซึ่งเป็น นักดนตรีระดับท็อปอย่างกับคุณโก้มิสเตอร์แซ็กซ์แมนนี่ ก็มาเล่นให้เพราะว่าอยากจะมาเล่นผลงานของสมเถา โดยที่ไม่ต้องการค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น นะคะก็บอกว่าเธอเรียกดิฉันว่าคุณแม่ทำให้คุณแม่หลายๆคนเนี่ยทำให้คุณแม่นี่รวมกันแล้วนี่มหาศาลนะคะบารมีของคุณแม่แก่ๆเนี่ยมหาศาลพอสมควรใช่
สำหรับ 4 เพลงแรกที่นำมาใช้ในการประชาสัมพันธ์ Reya The Musical ประกอบด้วยทิ้งมันซะและนางฟ้าในหัวใจขับร้องโดยสุรุตปรีดารัตน์เพลงผิดหรือไรที่ใจฝันร้องโดยไมร่ามณีพัฒน์สอนมาลอยและยืมลูกยืมรักขับร้องโดยพิมพ์ลักษณ์เวสวัสดิ์ซึ่งทั้ง 4 เพลงนี้จะออกเผยแพร่ในรูปแบบมิวสิกวิดีโอให้ได้ชมกันตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปทาง Mango TV และสื่อในเครือเนชั่นสำหรับ Reya The Musical จะเปิดแสดงให้ได้ชมกันวันที่ 14 กันยายนถึง 7 ตุลาคมนี้ 20 รอบ ที่โรงละครอักษรา King Power เปิดให้จองบัตรเดือนมิถุนายนที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ